การทดลองทั้งหมดในรีวิวนี้ได้รับการออกแบบอย่างพิถีพิถันโดยทีมงานคุณภาพของ Casecrazy แต่ผลการทดลองในรีวิวนี้ถือเป็นความเห็นส่วนตัวของทีมงาน Casecrazy และไม่สามารถนำไปอ้างอิงทางวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์สังคมศาสตร์หรือดาราศาสตร์ใดๆยกเว้นเพื่อความบันเทิงภายในที่พักอาศัยเท่านั้น
สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Panda Speed Review กันอีกแล้ว วันนี้ Panda เปลี่ยนบรรยากาศพาเพื่อนๆมาดู Accessories สำหรับ Apple Watch Series 8 กันบ้าง โดยจะมีทั้งตัวเคส ตัวสาย แล้วก็เคสพร้อมสายในตัวเดียว มีทั้งหมด 10 รุ่นด้วยกัน จะมีรุ่นไหนแบบไหนน่าสนใจบ้าง และจะมีตัวไหนที่ Panda ชอบเป็นพิเศษหรือเปล่า ไปดูกันเลยครับ อ๋อ รอบนี้ Panda จะกลับมา Speed Review ให้จบภายใน 5 นาทีแล้วนะ หลังจากรอบที่แล้วเกินเวลาไปเยอะ Panda เหนื่อยมาก <laughs> ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ มาเริ่มที่ตัวแรกเป็นเคสจาก RhinoShield ตัวเคสผลิตจากพลาสติกคุณภาพดี ผิวสัมผัสให้ความรู้สึกพรีเมียม จับลื่น smooth ตัวนี้จะเป็นแบบต้องถอดสายออกก่อน เพื่อใส่เคส ด้านหน้าปิดรอบด้าน ส่วนด้านหลังยกขอบสูงรอบตัว แต่จะเว้นขอบไว้ด้านหนึ่งให้ถอดใส่ง่าย ส่วนจุดขายเด่นๆเลย ก็คือตัวเคสจะแยกชิ้น โดยตัวเฟรมด้านหน้า จะสามารถถอดเปลี่ยนได้ โดยจะมีสีให้เลือกเพียบเลย ถ้าเบื่อๆก็ซื้อสีใหม่มาสลับเปลี่ยนได้ตลอด แถมยังแกะเปลี่ยนได้ง่าย ๆ เลย ตัวถัดมาเป็นเคสจาก Spigen ผลิตจากพลาสติกแข็งทั้งชิ้น จับแล้วรู้สึกว่าบางและเบามาก แต่บีบแล้วจะแข็งกว่าตัวเมื่อกี้ ดูแข็งแรงปกป้องได้ดี ขอบไม่คม ผิวสัมผัสดี บวกกับสีแดง metallic ทำให้รู้สึกเรียบหรูดูดี ใช้งานได้ทุกวัน ตัวต่อมาเป็นเคสจากแบรนด์ araree เป็นเคสใสทำจากพลาสติกแข็งทั้งชิ้น งานเนี้ยบ cutting เนียน ไม่ต้องกลัวว่าจะขูดขีดเครื่องตอนใส่ แต่ที่แพนด้าชอบมากๆเลย คือมันเบามากๆเลยนะ บางเบาเหมือนไม่ได้ใส่เลย ถ้าใครอยากได้เคสใสบางๆ โชว์เครื่องแต่กันรอยได้ดี แพนด้าว่าตัวนี้ใช่เลย ตัวที่ 4 เป็นเคสใสจาก Skinarma ตัวเคสทำจากพลาสติกแข็งใสทั้งชิ้นเหมือนกับตัวที่แล้ว แต่ตัวนี้จะพิเศษตรงที่ตัวเคสจะมาพร้อมกับกระจกนิรภัยกันหน้าจอ ที่มี dot pattern ป้องกันลายน้ำ เรียกว่าครบจบในตัวเดียว ป้องกันได้ทั้งตัวเครื่องและหน้าจอ ไม่ต้องไปหาฟิล์มกระจกมาติดให้วุ่นวาย ด้านหน้ามีเส้นดำตัดขอบรอบจอ สร้างความต่างกับเคสใสทั่วๆไป fitting เป๊ะ ขอบไม่คม ใครมองหาเคสใส แต่เลือกฟิล์มกระจกที่ลงตัวไม่ได้ เลือกตัวนี้เลย ตัดจบทุกปัญหา มาถึงเคสยางตัวแรกและตัวเดียวในรีวิวรอบนี้ จาก Spigen เจ้าเดิม ตัวเคสทำจาก TPU คุณภาพดี น้ำหนักเบา ดีไซน์เรียบๆ แต่ดูดี งานเนี้ยบตามสไตล์ Spigen ตัวเคสจะออกแบบให้ปิดรอบด้าน ปกป้องตัวเครื่องได้เป็นอย่างดี ด้านหลังเต็มกว่ารุ่นอื่น แต่จะยุ่งยากนิดหน่อยตอนถอดใส่ เพราะต้องเอาสายออกก่อนถึงจะใส่เคสได้ แต่ถือเป็นเคสกันกระแทกราคาย่อมเยาที่น่าสนใจมากที่สุดอีกตัวหนึ่ง ตัวถัดมาเป็นเคสจากแบรนด์ UAG เป็นเคสผลิตจากพลาสติกแข็งทั้งชิ้น ดีไซน์เป็นเหลี่ยมสันดูบึกบึนตามสไตล์ UAG ซึ่งพอจับตัวจริงแล้ว เนื้อพลาสติกค่อนข้างหนาและแข็งทำให้ช่วงปุ่มจะลึกหน่อย แต่ก็มั่นใจได้เลยว่าแข็งแรงแน่นอน ใครมองหาเคสกันกระแทกแบบไว้ใจได้ แต่น้ำหนักตัวเบาๆแพนด้าแนะนำตัวนี้เลย ตัวต่อมาเป็นเคสจาก Patika ที่ผลิตจาก aramid fiber วัสดุพิเศษที่ทนต่อความร้อนสูง ทนต่อการขีดข่วนได้เป็นอย่างดี สัมผัสแรกคือตัวเคสมีน้ำหนักเบามาก ผิวสัมผัสจะเป็นแบบด้าน มากับลายที่เป็นเอกลักษณ์ของตัววัสดุ คล้ายกับลายคาร์บอนไฟเบอร์ที่เราคุ้นเคย ตัวเคสทำมาได้พอดีสวยงาม แต่แพนด้ารู้สึกว่าขอบเคสจะค่อนข้างคม ตอนถอดใส่แอบเสียวๆเครื่องจะเป็นรอยเหมือนกัน อาจจะเพราะลักษณะของตัววัสดุและความบาง แต่ต้องยอมรับว่าเป็นเคสอีกรุ่นหนึ่งที่ใส่แล้วแพนด้าว่าเท่สุดๆ มาถึงสายกันบ้างครับ ตัวนี้เป็นสายจาก araree ตัวสายผลิตจากผ้าไนล่อนเกรดพรีเมียม ท่อละเอียดแข็งแรง แต่ยังให้ความยืดหยุ่นสูง มากับห่วงล็อกสแตนเลส2ห่วง แน่นหนาแข็งแรง สัมผัสแรกที่ได้จับรู้สึกเลยว่ามันเบาแล้วก็นุ่มมาก แถมทาง araree ยังบอกว่าตัววัสดุสามารถระบายความชื้นได้ดีมากๆ พอได้ลองใส่จริง ก็รู้สึกได้เลยว่าใส่สบายไม่อึดอัดไม่ร้อน ผิวสัมผัสดีมากๆ ใส่ได้ทั้งวันทั้งคืนเลย อ๋อ ไม่ได้สิ ต้องถอดชาร์จ เดี๋ยวพรุ่งนี้แบตไม่พอ <laughs> สำหรับสายตัวถัดมาจาก LifeProof แบรนด์ที่ชูจุดขายเรื่องวัสดุรีไซเคิลแต่ไหนแต่ไร โดยตัวสายจะผลิตจากพลาสติกรีไซเคิลในมหาสมุทร 99% แปลว่านี่เป็นสาย Apple Watch ที่มาจากใต้ทะเลเลยนะเนี่ย ตัวสายน้ำหนักเบาใส่สบาย และทางผู้ผลิตแจ้งว่ามันทนมากๆ ใช้ไปนานๆสีก็ไม่ซีดอีกด้วย เพื่อนๆคนไหนใช้อยู่ มันทนและไม่ซีดจริงไหม คอมเมนต์เล่าให้ฟังกันบ้างนะ มาถึงตัวสุดท้ายผ่าเหล่ามาเดี่ยวแบบไม่เกรงใจใคร ในสไตล์เคสพร้อมสายจาก Spigen ต่อยอดมาจากเคสยางกันกระแทก ด้วยการเพิ่มสาย TPU คุณภาพที่เชื่อมต่อแบบเนื้อเดียวกันกับตัวเคส ไม่ต้องกังวลเรื่องเคสหล่น ข้อต่อสายหลุดจนเครื่องกระเด็นร่วงแน่นอน ตัวเคสและสายให้ความรู้สึกบึกบึน เนื้อวัสดุค่อนข้างแข็งและหนาพอสมควร ใส่แล้วรู้สึกแข็งแกร่ง อยากออกไปใช้ชีวิตลุยๆเลยทีเดียว เรียบร้อยแล้วครับกับ Accessory สำหรับ Apple Watch ทั้ง 10 รุ่นในวันนี้ มีตัวไหนที่เพื่อนๆสนใจกันบ้างไหมครับ ส่วนตัว Panda มีถูกใจอยู่ 2 ตัว จะเป็นอะไรบ้างไปดูกันเลยสำหรับตัวแรกที่ Panda เลือกเป็นเคสจาก RhinoShield รุ่น Crash Guard NX ตัวนี้ Panda ชอบมาก เพราะลูกเล่นที่สามารถเปลี่ยนสีเฟรมได้นี่แหละ มีให้เลือกกว่า 10 สี เพื่อนๆสามารถเลือกสีที่ชอบ มาสลับสับเปลี่ยนได้ไม่เบื่อเลย ตัวเคสก็มีให้เลือกอีกหลากหลายสี จะจัดมาเพิ่ม Mix and Match ให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ในแต่ละวันก็เท่สุดๆ ส่วนตัวเคสก็ผลิตจากวัสดุคุณภาพดี ไว้ใจได้แน่นอน กับอีกตัวที่ Panda ชอบก็คือ สายจาก araree รุ่น Soft Woven สายตัวนี้มองแว็บแรกอาจจะดูทั่วๆไป แต่พอได้จับแล้วรู้สึกได้เลยว่าสัมผัสดีมากๆ ใส่แล้วนุ่มสบายไม่อึดอัด ใส่ได้ทั้งวันไม่อับ ผ้าไนล่อนเกรดพรีเมียมจาก araree สามารถระบายความชื้นได้ดีมากๆ เหมาะกับทุกกิจกรรม รับรองใส่แล้วนุ่มสบายไม่ระคายเคืองแน่นอน เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ มีตัวไหนโดนใจเพื่อนๆบ้างหรือเปล่า คอมเมนต์คุยกันได้นะครับ ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แพนด้าด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ